สวัสดีครับกลับมาพบกับรายการ HotGolf On Tour กันอีกครั้งนะครับ วันนี้ครับเรามาอยู่กันที่ร้าน Only Golf สาขาธนิยพลาซ่านะครับร้านตัวแทนจำหน่ายแบรนด์ TaylorMade ซึ่งล่าสุด TaylorMade ครับเพิ่งเปิดตัว product ใหม่ล่าสุดสดๆร้อนๆเลยครับนั่นคือ TaylorMade SIM ซึ่งตอนนี้ต้องบอกเลยครับว่าเป็นรุ่นที่กำลังมาแรงมากๆครับ วันนี้ครับเรามีนัดกับแขกคนสำคัญนะครับ ซึ่งจะมาแนะนำ product TaylorMade SIM ให้กับผู้ชมของเราได้รู้จักกันมากยิ่งขึ้นครับเดี๋ยวเราไปพบกับเขากันเลยดีกว่าครับ สวัสดีครับพี่กอล์ฟ
สวัสดีครับผม
ครับพี่กอล์ฟแน่นอนครับสิ่งที่นักกอล์ฟทุกคนอยากรู้นะครับใน TaylorMade SIM รุ่นใหม่เนี่ยมีจุดเด่นยังไงบ้างครับและพัฒนาขึ้นจากรุ่นก่อนยังไงบ้างครับ
ครับก็ในปีที่แล้วเนี่ยครับทาง TaylorMade ได้ออกตัว M5 และ M6 จะเป็นเทคโนโลยีของ Twist Face แล้วก็ Inkjet Face นะครับแต่ในปีนี้ ทาง TaylorMade ได้ออกตัว SIM โดยพัฒนาทางด้านรูปทรงของ Aerodynamic ตรงนี้นะครับผม เป็นรูปทรงที่สามารถแหวกอากาศได้เร็วที่สุดทำให้นักกอล์ฟเนี่ยตีได้ club head speed มากขึ้น ลูกพุ่งมากขึ้นนะครับ แล้วก็ spin rate น้อยลงอย่างแน่นอนครับผม
ครับพี่
ครับ
ทราบมาว่า TaylorMade SIM เนี่ยมีให้เลือกถึง 3 โมเดลย่อยครับ
ใช่ครับ
ต้องถามพี่กอล์ฟต่อครับว่าแต่ละโมเดลเนี่ยแตกต่างกันยังไงบ้างและเหมาะสมกับนักกอล์ฟประเภทไหนยังไงบ้างครับ
ครับ ครับผม ก็ตัวซิมเนี่ยนะครับมีทั้งหมด 3 รุ่น ก็จะมีซิมธรรมดาเนี่ยครับก็จะเหมาะสำหรับคนที่ชอบปรับแต่ง เป็น fade หรือเป็น draw นะครับผมแล้วหน้าไม้เนี่ย เวลาจดเนี่ยจะ square เหมาะสำหรับคนที่ จะทำ shape shot นะครับผมแล้ว สิ่งสำคัญของตัวนี้เนี่ยทำให้ spin rate น้อยลง กว่ารุ่นอื่น ตัวซิม Max หน้าไม้ก็จะปิดนิดนึงนะครับ จะทำให้ลูกเนี่ยตีลอยโด่งสูงขึ้นแล้วก็ไกลขึ้นครับเหมาะสำหรับ นักกอล์ฟที่ ชอบ ตีตามวง ส่วนซิม Max D ซิม Max D ก็จะเป็นหน้าไม้ที่กว้างที่สุดในรุ่นของซิมทั้งหมดนะครับ และหน้าไม้จะปิดกว่าตัวซิมธรรมดานะฮะจะเหมาะสำหรับคนที่ ตีลูก fade แล้วก็เหมาะสำหรับ นักกอล์ฟทุกระดับ
ครับ นอกจาก SIM Driver แล้วนะครับ ใน SIM Series เนี่ยมีตัวไหนที่ยังอยากแนะนำเป็นพิเศษกันไหมครับ
อ๋อครับผมก็มีน่าจะเป็นตัวนี้แหละครับ ตัวชูโรงของตัวซิมก็คือเป็นหัวไม้3นะครับ ที่ใช้เทคโนโลยี V-Steel ที่เมื่อก่อน TaylorMade เนี่ยเคยใช้และโด่งดังมากนะครับผมก็คือตัวนี้เนี่ยสามารถทำให้คนที่ตีแฟร์เวย์ไม่ลอยเนี่ยสามารถลอยโด่งขึ้นได้ ครับและระยะก็จะเพิ่มขึ้นด้วย ส่วน อีกตัวหนึ่งเนี่ยเป็นตัว Sim Max Rescue SIM Max Rescue เนี่ยทาง TaylorMade เนี่ยให้นักกอล์ฟระดับโลกใช้มากขึ้น เพราะว่าตัวนี้เนี่ยสามารถ ตีเหล็กเหมือนเหล็กยาวได้เลยพุ่งและหยุด
SIM Max ธรรมดาครับผมลองแล้วรู้สึกว่าความรู้สึกตอนโดนไม้ครับจะมีความรู้สึกที่แน่นขึ้นลูกพุ่งได้ดีขึ้นครับแต่ความรู้สึกที่ไม้ดีกว่าเดิมเยอะเลยครับ
ครับก็ใช้รุ่นซิมธรรมดานะครับไม่มีแม็ก ก้านไดมาน่า 60S ก็รู้สึกว่าแน่นดีลูกทะลุทะลวงดีระยะค่อนข้างดี ลูกออกจากหน้าไม้เร็ว
ใช้ก็มันก็ตีนุ่มดีครับ ตีไกลเลยครับ เสียงแน่นดี
ตีไปแล้ว มีความรู้สึกว่าส่งลูกได้ดี แล้วก็เข้าลูกได้ดี แล้วก็ทิศทาง ตอนแรกๆนี้ที่ตีไปที่ยังไม่ได้ปรับในทิศทางมันจะออกมาทางขวา แต่พอปรับแล้วเนี่ยทิศทางก็จะไปตรงนะครับ ไปตรง แล้วก็ เทคโนโลยีของหน้าไม้เนี่ยมันจะช่วยให้เราผ่อนแรงได้นะครับ ตีได้ดีแล้วก็สามารถที่จะควบคุมทิศทางของลูกได้ดี ก็ดีฮะคุณภาพดีครับ
ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของ TaylorMade SIM Series นะครับย้ำกันอีกครั้งครับถ้าท่านใดสนใจทดสอบประสิทธิภาพของ TaylorMade SIM นะครับสามารถไปติดตามปฏิทินกิจกรรม demo ได้ที่เพจ Facebook TaylorMade Golf Thailand นะครับวันนี้ครับ HotGolf On Tour จบลงเพียงเท่านี้ครับติดตามกันในครั้งต่อไปนะครับว่าทีมงาน HotGolf ของเราจะพาไปที่ไหนหรือว่ามีอะไรมาแนะนำนะครับทิ้งท้ายนี้ครับย้ำกันอีกครั้งว่าอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจให้ทีมงานของเรากันด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ